กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะ ช่วงนี้ก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่นะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านมีสายสดอีกหนึ่งสายนะคะที่ 024960493 ถึง
ครับ จ้า
4 นะคะ SMS พิมพ์ PD ค่ะ วันเดือนปีเกิด เวลาเกิดและข้อความคำถามนะคะ
ครับ
กดส่งมาที่หมายเลข 4221606 แต่ว่าก่อนที่จะพูดคุยกันต่อนะคะ
อือหือ
เช่นเคยพระอาจารย์คำพยากรณ์ของทั้ง 12 ราศีประจำวันนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมาที่ชาวราศีมังกรนะคะ วันนี้เรื่องของการงานต้องอย่ามีทิฐินะคะ แล้วก็อย่าให้ความสำคัญกับเรื่องของเกียรติยศศักดิ์ศรีมากจนเกินไป อะไรที่ลงได้ก็ขอให้ลงก่อนนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยสามารถซื้อหาความสุขให้กับตัวเองได้ตามสมควร ความรักอยากให้คนรักเป็นอย่างไร ก็ทำอย่างนั้นให้เขาก่อนนะคะ และสีที่ถูกโฉลกคือสีส้มค่ะ ต่อไปชาวราศีกุมนะคะ งานวันนี้อย่าพยายามสร้างเงื่อนไขในการทำงานนัก มักจะเป็นสาเหตุให้งานของคุณล่าช้านะคะ ส่วนการเงินก็ต้องระวัง อย่าให้ใครมาดูแลสิทธิประโยชน์แทน เพราะว่ามีโอกาสเกิดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวนะคะ ความรักวันนี้เน้นคนโสดนะคะ ก่อนจะเข้าหาใครให้พิจารณาถึงความน่าจะเป็นด้วยถ้าต่างกันมากก็ยากที่จะลุ้นนะคะ และสีที่ถูกโฉลกคือสีน้ำตาลค่ะ ต่อไปชาวราศีมีน งานวันนี้อย่ารวมศูนย์นะคะ ต้องมีการกระจายงานถึงจะทำเองทุกอย่างได้ก็ใช่ว่าจะดี ส่วนการเงินไม่น่าเป็นห่วงนะคะ สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ ติดขัดอะไรก็ลองเจรจาต่อรองดูนะคะและความรักหัวใจวันนี้จะต้องมีความเสมอต้นเสมอปลาย โดยเฉพาะคนที่อยู่ระหว่างการทำคะแนน สีที่ถูกโฉลกคือสีน้ำเงินค่ะ ต่อไปชาวราศีเมษนะคะ การงานมีโอกาสได้รับผลจากคนที่เป็นนาย โดยเฉพาะคนที่มีผู้บังคับบัญชาที่เป็นสตรีเพศ ส่วนการเงินหากว่าคิดผิดตัดสินใจพลาด ให้มองวิธีการที่เคยมองข้ามไป ความรักอย่าหวั่นไหวกับสิ่งเร้านะคะ โดยเฉพาะคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้ว สีที่ถูกโฉลกคือสีฟ้าค่ะ ต่อไปชาวราศีพฤษภนะคะ การงานเนี่ยให้ตื่นตัวเข้าไว้แต่อย่าเพิ่งตื่นตูม เวลาที่มีปัญหาอย่าลนนะคะ ต้องรู้จักใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส ส่วนการเงินไม่เหมาะกับการเข้าหุ้นร่วมลงทุนนะคะ รวมถึงการปล่อยกู้ให้ใครหยิบยืม ความรักวันนี้ก็ทรงๆเรื่อยๆ ไม่หวือหวาและไม่มีปัญหาอะไรมาก พฤษภวันนี้ระวังปัญหาสุขภาพและอุบัติเหตุด้วยนะคะ สีที่ถูกโฉลกคือสีดำค่ะ ต่อไปชาวราศีเมถุนวันนี้ให้รู้จักนะคะรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางบรรยากาศการทำงานไม่ค่อยดีนะคะเหมือนจะรอเวลาประทุส่วนการเงินมีโอกาสหารายได้เสริมอยู่นะคะจากการเป็นคนกลางหรือว่ารับทำกิจธุระให้กับบุคคลอื่นความรักหัวใจทายดีนะคะโดยเฉพาะคนที่มีโอกาสได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ครั้งใหม่สีที่ถูกโฉลกคือสีส้มค่ะ ต่อไปชาวราศีกรกฎวันนี้งานภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะคะคนทำมาค้าขายก็มีลูกค้าส่วนคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้รับการยอมรับสภาพคล่องวันนี้ไม่ได้มีมากพอสำหรับทุกสิ่งนะคะอยากได้ของใหม่อาจจะต้องขายของเก่าไปก่อนและหัวใจนะคะมีโอกาสได้รับผลในเรื่องของความรักขอเพียงแค่อย่าเล่นตัวแล้วก็อย่าเรื่องเยอะเท่านั้นเองนะคะสีที่ถูกโฉลกคือสีเทาค่ะ ต่อไปชาวราศีสิงห์การงานวันนี้นะคะคนที่มีคู่ครองคนรักเนี่ยจะได้เปรียบเพราะว่าคนรักของเราจะช่วยเหลือในเรื่องของงานได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมส่วนการเงินจะต้องรู้จักปฏิเสธนะคะหากมีคนหยิบยื่นในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรให้มีเกณฑ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดด้วยและความรักก็ใกล้เคียงกับเรื่องของงานเลยนะคะมีปัญหาหรือมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจนะคะวันนี้คนรักพึ่งพาได้นะคะและสีที่ถูกโฉลกคือสีน้ำตาลค่ะ ต่อไปชาวราศีกันย์วันนี้การงานถ้ามีโอกาสช่วยเหลือคนที่กำลังมีปัญหาถือว่าสมรูปนะคะส่วนงานของตัวเองก็ไม่ได้ติดขัดแต่การเงินการลงทุนวันนี้อย่าทำอะไรลัดขั้นตอนให้เดินตามกระบวนการที่ควรจะเป็นและความรักนะคะความรักหัวใจอะไรสำคัญหรือว่าไม่สำคัญคุณจะต้องแยกให้ออกอย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่ไม่เป็นสาระเลยนะคะสีที่ถูกโฉลกคือสีกรมท่าค่ะ ต่อไปชาวราศีตุลงานวันนี้ไม่ว่าทำธุรกิจหรือว่างานประจำนะคะสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการสื่อสารให้คุณระวังเรื่องของคำพูดการเจรจาส่วนการเงินนะคะเหมาะสำหรับการลงทุนในเรื่องของการมองหาทำเลเพื่อทำธุรกิจหรือว่าการเก็บออมในอนาคตและความรักวันนี้ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะทั้งของตนเองและคนรักค่ะสีที่ถูกโฉลกคือสีม่วง ต่อไปชาวราศีพิจิกแล้วนะคะพิจิกการงานวันนี้ถ้าไม่ได้ทำอะไรที่เกินตัวหรือว่ามีเหตุสุดวิสัยจริงๆหยิบจับอะไรคุณก็จะสามารถทำสำเร็จได้นะคะส่วนการเงินสอดคล้องกับเรื่องของงานเลยนะคะพอจะมีลาภผลในเรื่องที่เกี่ยวข้องขอเพียงแค่ให้คุณลงมือปฏิบัติและความรักวันนี้เหมาะสำหรับการสานสัมพันธ์กับคนที่คุ้นเคยหรือคนที่อ่อนวัยกว่าสีที่ถูกโฉลกคือสีบรอนซ์ทองค่ะ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ชาวราศีธนูนะคะ การงานต้องมีการบริหารความเสี่ยง ถึงจะมีโอกาสผ่านเข้ามาก็อย่าทุ่มจนหมดหน้าตัก สภาพคล่องก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกรรมไว้ก่อนหน้า มีเกณฑ์ที่จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ และความรักในวันนี้เน้นคนโสดนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้รักไม่ได้ชอบจริงๆ ถึงมีผ่านเข้ามาก็อย่าเพิ่งไปเสียเวลาเลยนะคะ และสีที่ถูกโฉลกคือสีส้มค่ะ คุณผู้ชมสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage Miracle Channel TV นะคะ
ครับ
ช่วงนี้พูดคุยกันต่อนะคะสำหรับสายสดอีกหนึ่งสายนะคะที่ 024960493-4 และ SMS นะคะ ส่งเข้ามาได้เลยนะคะ พิมพ์ PD วันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาเกิดและข้อความคำถามค่ะ ส่งมาที่ 4221606 จ้า มาต่อกันที่
จ้ะ
SMS เลยดีกว่าเนาะนะคะ ท่านนี้นะคะจากคุณอีทนะคะ เกิดวันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพศ 22 นะคะ วันพฤหัส เวลา 6:30 นตอนเช้านะคะ ถามเรื่องของการเงินหนี้สิน รถยนต์จะถูกยึดไหมคะ เพราะว่าค้างค่างวดหลายเดือนแล้วด้วยนะคะ และการเสริมบุญค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง 38 ทำยังไงก็ได้ให้เลยผ่านช่วงเดือนตุลาคมนี้ไปนะครับตอนนี้ภาระเยอะมูละแปลว่าก้อนนั่นแหละนะแต่ว่าพอถึงพฤศจิกายนไปแล้วเนี่ยในเรื่องของการบริหารหนี้หรือสภาพคล่องเองเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
อืม
ก็คงจะแนะนำให้ทำเสริมนะแล้วก็พยายาม ผมเน้นอย่างนี้ลองเจรจาต่อรองดูนะครับ
ค่ะ อืม
การทำบุญเสริมเนี่ยถวายชุดสังฆทานยาเรื่องที่1เรื่องที่2 ตอนนี้เนี่ยให้คุณ
ค่ะ
บูชาพระเคราะห์ที่เข้าเสวยอายุ นะครับก็พระศุกร์เหมือนกันนะพระประจำวันศุกร์คือปางรำพึงวาโทโนอะมะมะวาวันละ21จบเอาใจช่วยผ่านให้ได้นะอีกประมาณ
ค่ะ
3-4 เดือนนี้
สู้ๆค่ะ ท่านต่อไปมาเลยค่ะ จากคุณหทัยชนกนะคะ เกิดวันที่ 5 มิถุนายน ปีพศ 43 นะคะ วันจันทร์ เวลา 4 ทุ่ม 7 นาที ถามเรื่องของการเรียนนะคะ เหมาะที่จะเรียนต่อด้านไหนคะ
ปฏิทินตรงกับวันจันทร์ถูกต้องผมชอบจังเลยเวลามีน้องๆถามอย่างเงี้ยเพราะจากการพิสูจน์
ค่ะ
จากการเก็บสถิติส่วนตัวในเวลาทำนายเรื่องอาชีพเรื่องสาขาเนี่ยมันใช่อ่ะนะครับ ตอนนี้ในช่วงอายุ17เต็มย่าง18นะครับ พุทธราชาโชคสวยเชียว นะพุทธก็ ชอบตัวเลขก็บัญชีฮะภาษาก็อักษรศาสตร์วารสารนิเทศนะครับพวกการตลาดการขาย
ค่ะ
รัฐศาสตร์บริหารรัฐกิจการทูตกฎหมายเน้นนิติศาสตร์นะครับรวมถึง ดวงนี้นะครับมีลีลาในชีวิตบางอย่างใกล้เคียงกับของผมถ้าอยากจะศึกษาโหราศาสตร์ในอนาคตก็เชียร์นะครับ
จ้ะ มาที่ท่านต่อไปเลยค่ะ จากคุณไม่มีชื่อมานะคะเกิดวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปีพศ 35 นะคะ เวลา 01:45 น.วันอังคาร การงานมีโอกาสจะก้าวหน้าไหมคะ เหนื่อยนะ เป็น PC ค่ะ
ถือว่าฟ้าสว่างเป็นวันอังคารนะครับคุณยังเป็นคนวันจันทร์ ในทางโหราศาสตร์อยู่นะ
ค่ะ
ดาวพุธดาวพุธโยงจันทร์ พุธโยงจันทร์ คือความจริงถ้าถามว่าอาชีพนี้ ฟิลงานด้านการขายเนี่ยโอเคไหมความจริงระยะยาวก็ถือว่าใช้ได้นะ
ค่ะ
ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ แต่ถามว่าดวงนี้เกณฑ์เรื่องงานเนี่ยมันควร จะมีการเปลี่ยนแปลงเช่น ถึงลูปหรือว่ารอบระยะเวลาเนี่ยคือเปลี่ยนเพื่อไปโตไปกินตำแหน่งพวกนี้ขอให้กล้าที่จะเปลี่ยน นะเปลี่ยนแล้วดี
ค่ะ
นะดวงจะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ field งานด้านการขายระยะยาวถือว่าใช้ได้ฝากอีกหนึ่งกลุ่มอาชีพที่โฉลกเกิดสมมติ คุณในอนาคตอยากจะไปทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกสวนเกษตรยิ่งถ้ามีต้นทุนเดิมอยู่แล้วก็ถือว่าน่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งเกี่ยวข้องกับพวก ของกิน นะสิ่งสวยงามทำได้อันนี้บนสมมติฐานที่ว่าฟ้าสว่างเป็นวันอังคารและคุณเป็นคนวันจันทร์ในทางโหราศาสตร์
ค่ะ นะ สู้ๆนะคะจ้ะมาที่ท่านต่อไปเลยค่ะ
ครับ แต่ของกินปีนี้ให้เว้นไว้ก่อน
นะ คุณใบพลูนะคะ เกิดวันพฤหัสที่ 19 กรกฎาคม ปีพศ 50 นะจ๊ะ เวลาเกิดคือ 15:48 น.ถามว่าจะดูแลน้องสาวได้ไหมคะ เพราะว่าชอบทะเลาะกับน้อง อันนี้น่าจะเป็นดวงของพี่สาวหรือเปล่านะคะ
จะพี่10 ขวบ
เออ
น่ารักจังจะตอบยังไงดีเดี๋ยวนะฮะ กับดูดวงของน้องใบพลูก่อนละกันนะเกณฑ์ความสัมพันธ์กับพี่น้องแม้กระทั่งเพื่อนฝูงเองเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่
ค่ะ
แต่พื้นฐานนิสัยของน้องเขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ดีแต่อย่างไรนะก็อาจจะมีการขัดแย้งกันบ้างและอยากจะให้มองเป็นช่วงวัยด้วยครับนะพอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยก็พี่น้องกันน่ะใกล้ชิดผูกพันคลุกคลีกันยังไงก็ตัดกันไม่ขาดหนีกันไม่พ้นแต่สำคัญคือในเรื่องการเลี้ยงดูนะครับคือเราต้องหนึ่งต้องมีความยุติธรรมแหละแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
การ อันนี้ด้วยความเคารพคือหมายถึงว่าความสัมพันธ์ระหว่างบุตรเนี่ยพี่กับน้องเนี่ยเขาจะมีภาพจำนะถ้าคุณพ่อคุณแม่มีความสัมพันธ์กับพี่น้องของตัวเองเป็นอย่างไรมีผลนะต่อความสัมพันธ์ของลูกหลานเหมือนกันจ้ะ
ค่ะ แล้วเงินทองในอนาคตหรือเปล่าเนาะ น่าจะถามแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าสายการเรียนดีกว่าดีไหมคะเออ
แต่ดวงนี้อาจจะใช้จ่ายเงินเก่งอะพยายามสร้างวิสัยการออมให้เขาหน่อยละกันนะครับ
<chuckles> ค่ะ
การเรียนที่เด่นที่สุด IT คอมพิวเตอร์เด่นมาก
ค่ะ
จ้ะ
นะคะ โชคลาภล่ะคะ ถามโชคลาภด้วยค่ะ
จะให้น้องก็หยิบให้หรือเปล่าเกณฑ์เรื่องโชคก็ไม่เด่นนะจ๊ะ
<laughs> นะมาที่ท่านต่อไปเลยค่ะ
โอเค
จากคุณไกรศักดิ์นะคะ เกิดวันที่ 11 มกราคม ปีพศ 12 นะคะ เวลาเกิด 17:30 น.หรือว่า 5 โมงเย็นนะคะ 5 โมงครึ่ง
ครับ
วันเสาร์นะคะ จะขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะขายได้ไหม เกิดที่สุรินทร์จะไปขายที่จันทบุรีเนาะ
ดีครับ ผมไม่ได้มีเงื่อนไขเรื่องถิ่นฐาน แต่ผมมีเงื่อนไขในเรื่องของทำเล สุขพยายะอย่าอยู่ติดถนนใหญ่ ในตลาด ในโรงอาหาร ในโรงเรียน ในห้างร้าน ตรอกซอกซอยทำเลดีๆ และถ้าคุณทำอร่อยผมเชียร์นะ เพราะดาวศุกร์เป็นสีในพื้นชะตา เพียงแต่ว่าเกณฑ์เนี่ยในช่วงย่างตอนนี้ย่าง 49 วงกลมตกดาวศุกร์ก็มีโอกาสได้เริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในช่วงย่าง 50 เนี่ย เกณฑ์งานมันเป็นกาลีอาจจะมีสะดุดบ้าง เน้นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ถ้าเริ่มไม่ทัน มกราให้เว้นไป1ปี ถ้าเริ่มทันช่วงนี้ไม่ว่ากัน แต่เลยมกราไปแล้ว เน้นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและของที่เราทำทุกวันเนี่ย ใส่บาตรก็ได้ ให้ทานคนที่เขายากไร้ก็ได้
ค่ะ
อันนี้คือหลังวันเกิด
จ้ะมาที่ท่านต่อไปเลยค่ะ คุณอุทุมพรนะคะ เกิดวันที่ 4 มิถุนายน ปีพศ 10 นะคะ วันอาทิตย์ค่ะ เกิดเวลาตี 5ตรงเนาะ การเงินแล้วก็สุขภาพค่ะ
จ้ะ ผมถือว่าฟ้าสว่างไปวันอาทิตย์คุณยังเป็นคนวันเสาร์ในทางโหราศาสตร์อยู่นะครับ ก็ พุธกับพฤหัสเสียอยู่เรือนเสียก็เล่นก่อน พุธกับพฤหัสมีบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกันแหละไอ้พวกไมเกรนอาการปวดศีรษะเรื้อรังนะครับแต่พุธก็หมายถึงพวกช่องปากทางเดินหายใจ
ค่ะ
พฤหัสเน้นกระเพาะตับด้วย อีกกลุ่มหนึ่งดาวอาทิตย์อยู่เรือนเสียครับสายตาความดันระบบเลือดอันนี้เป็นปัญหาสุขภาพในพื้นชะตาส่วนในเรื่องของเงินทองเป็นอย่างไรตอนนี้ดาวการเงินเป็นกาลีอยู่
ค่ะ อืม
จ่ายมากกว่ารับ นะมีปัญหาเรื่องการหาเงินก็ได้ของคุณปีจอนี้ซื้อพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดถวายวัดหรือถ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
สุขภาพร่างกายไหวไปขัดห้องส้วมที่วัดหรือสถานปฏิบัติธรรมก็ได้ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้สายสดพร้อมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
จ้า จากคุณอะไรคะ
ดวงทองค่ะ
คุณดวงทองค่ะ
จ้ะ
เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
เกิดวันที่1 สิงหา
พศ
2498ค่ะ
2498 นะคะ เวลาเกิดจ้ะ
เวลาเปิดก็ประมาณ3 ถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ
3 ถึง 4 ทุ่ม
3-4 ทุ่ม
ค่ะ
นะคะ 21-22 นาฬิกาเกิดที่จังหวัดไหนคะคุณดวงทอง
จังหวัดโคราชค่ะ
จังหวัด
นคร
<laughs> นครราชสีมา
ราชสีมา
นครราชสีมาค่ะ
จ้ะ
แหมผมเพิ่งมีโอกาส ไปกราบพระพุทธสกลศรีมามงคลหรือว่าหลวงพ่อพระขาว
ค่ะ
ที่วัด อยู่ที่ปากช่องนะครับผมจำชื่อวัดไม่ได้แต่เรียกติดปากว่าวัดพระขาวนะครับ
อืม
อย่างนี้
ค่ะ
คุณดวงทองตอนนี้อยู่ในช่วง อายุย่าง 62ถูกไหมครับ
ค่ะ
ณขณะนี้เดี๋ยวนะ1สิงหา2498นะครับ
อืม ค่ะ
ใกล้จะครบ62แล้วอีกไม่กี่วัน นะครับกำลังจะเข้าย่าง63ตอนนี้นะถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีปัญหาสุขภาพอยู่โดยเฉพาะพวกช่องท้องหรือว่าพวกไขข้อกระดูก ตอนนี้มีปัญหาอย่างที่ผมพูดบ้างไหมฮะสองเรื่อง
ค่ะ มีค่ะมีสองเรื่องเนี่ยทั้งเงินทั้งกระดูกค่ะ
นะ ฟังให้ดีที่เห็นในดวงเนี่ยหลังวันเกิดที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะติดขัดเยอะกว่าเดิมนะ ฟังแล้วอย่าเสียกำลังใจการทำบุญเสริมชะตาเนี่ยในช่วงย่าง63ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย
จ้ะ
เวลาให้ลองดูเวลาไปทำบุญที่วัดนะพวกเช่น วัดจะซื้อที่ดินอย่างเงี้ย นะครับก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
ร่วมบริจาค ถวายปัจจัย นะหรือว่าวัดที่อยู่ระหว่างสิ่งปลูกสร้างอ่ะพวกอิฐหินดินทรายพวกนี้ตรงที่สุดเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยึดที่เลข 10จะวัดเยอะอยู่
แต่ปัจจุบันนี้อยู่สมุทรปราการนะคะ
อืม
แล้วนะ
ค่ะ
ยึดที่เลข 10ยึดที่เลข10นะก็คือ10 บาท10เหรียญ10ใบอันนี้ทำได้เลยหลังวันเกิดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อดทนให้มาก
ค่ะ
พ้น ปีหน้าไปแล้วการเงินจึงจะดีขึ้น
อืม เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็พวกไขข้อกระดูกอ่ะเมื่อกี้ที่เตือนก็ต้อง
ก็
จะเป็นเยอะนะ
ค่ะ
จะเป็นเยอะ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะเป็นเยอะค่ะตอนนี้ค่ะกำลังปวดอยู่ค่ะ
จะเป็นเยอะ นะก็ทำบุญเสริมที่ผมบอกอ่ะก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ในระดับหนึ่ง
อืม จ้ะ
จ้ะ
ค่ะ ก็อยากจะถามเรื่องเนี้ยเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เลขที่เท่าไหร่ครับ
เลขที่ 99/87 ค่ะ
/87 ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กันก็จริงแต่ในแง่เลขศาสตร์ก็บอกว่าโทษทุกเสามัวเมาราหูภาระเยอะก็ได้ เครียด
ค่ะ
นอนไม่ค่อยหลับก็ได้นะครับแล้วก็จะมีปัญหาการเงินสภาพคล่อง
ใช่ค่ะ
และบางทีอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเห็นหรือสัมผัสได้ถึงสิ่งลี้ลับอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็จริงๆใช้ทองคำเปลวแท้เนี่ยบริกรรมพระคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับเราขออำนาจพระพุทธคุณ พระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีปิดไปที่เลข7แล้วก็เลข8
ค่ะ
อืม
ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยนะครับ
เนาะ ค่ะ
ค่ะแล้วอยากดูของลูกชายเนี่ยค่ะได้ไหมคะ
ด้วยความรวดเร็วของลูกชายเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะเกิดวันที่15 เมษายน 2519ค่ะตกฟาก4:46ค่ะ
16 นาฬิกาใช่ไหมคะ
สี่ค่ะ 16:46ค่ะ
16:46 ก็คือบ่าย 4 โมงเย็น 46 นาที
ค่ะ
วันพฤหัสใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เกิดจังหวัดอะไรครับ
เกิดกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพจ้า
จะถามอะไรเกี่ยวกับบุตรครับ
เชิญเลยค่ะ
ก็เรื่องการงานของเขานะคะที่ทำอยู่ขณะนี้นะคะ
อืม
ทำอะไรอยู่ฮะ
เขาทำงานบริษัทค่ะดีไหมคะ
ทำอะไรฮะหน้างานพอจะทราบไหมคุณแม่
อ่าหน้างานนี่คือเขาทำแบบเขาเวลารถเข้ามาเขาจะถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลงคอมแล้วก็ให้หัวหน้านะคะ
อืมก็เป็นช่างภาพอะค่ะช่างภาพทำแบบเทคนิค
ค่ะก็แบบว่าเช็คที่รถมาส่งของนะคะ
ค่ะ
รถ
เช็คของนะคะ
ทำเกี่ยวกับพวกดูแลสต็อกอยู่คลังสินค้าหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยว ค่ะค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อืม
ไม่ใช่งานนั่งโต๊ะถูกไหมส่วนหนึ่ง
ก็ไม่ใช่ค่ะต้องเข้าออกกับออฟฟิศกับไอ้ที่ออกมาเตือน
คือดวงเนี้ยกรรมะเป็นกาลีการไม่ได้ทำงานอยู่กับที่ก็ถือเป็นการแก้ดวงในระดับหนึ่งนะครับและปีจรเนี้ยไม่เป็นไรให้เขาตั้งอกตั้งใจทำงานนะเกณฑ์เรื่องงานเนี่ยยังดีใช้ได้
ดูรถดูอะไรเนี่ย ค่ะ
นะ
อืม
ค่ะ
อีกช่วงปี2ปีนี้จริงๆเขาบอกว่าได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่มากขึ้นนะแต่ปีนี้ให้
ค่ะ
ใช่
เขาระวังเรื่องของคำพูดหน่อย
อืม
ค่ะค่ะ
นะจะพูดอะไรให้ระวังเพราะเขาเนี่ยเป็นประเภทแบบ
เนาะ ค่ะ
ปากกระจายตรงกัน คิดอย่างไรพูดอย่างนั้นและ
ค่ะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยสร้างศัตรูโดยที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะก็
แล้วเรื่องความรักนะคะ
อะไรนะคะ
เรื่องกับความรักนะคะ ครอบครัวเขาอะ
ความรักเหรอคะอืม
พื้นชะตาเนี่ยพุธอันธพาลวิวาทราหูเกณฑ์เรื่องคู่ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้มีคู่ครองหรือยังฮะ
ตอนนี้ก็มีคนที่ หนึ่งสองสาม สี่คนนี้แล้วค่ะ
มี 4คนเลยเหรอฮะ
อืม
ค่ะ <chuckles>
มี4คนเลยเหรอฮะ
ค่ะ
คบอยู่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าฮะ
ไม่ค่ะเลิกลากันไปแล้วค่ะ
เห็นไหม
อ๋อเหลือคนเดียว
ก็เหลือสุดท้ายเนี่ย
พุธอันธพาลวิวาทราหูไงก็คือเกณฑ์พื้นดวงเนี่ยจริงๆแล้วไอ้เลิกเนี่ยบางทีก็ถูกหลอกเหมือนกันนะ ถูกเอาเปรียบเหมือนกัน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าการมีเยอะไม่ได้เป็นการตอบโจทย์ว่าเราประสบความสำเร็จหรือว่าแข็งแรงในเรื่องของความรัก
ใช่
ดวงนี้จะเป็นลักษณะเนี้ยและอย่างที่บอกบางทีผมว่าเขาก็หมดไปพอสมควรนะ คือหมายถึงว่าหมดทรัพย์กับเรื่องของผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
เอาเป็นว่ากับคนเนี้ยคนที่คบอยู่ในปัจจุบันถ้าคู่เนี่ยมีเชื้อสายต่างประเทศก็ถือว่าเป็นการแก้ดวงในระดับหนึ่งปีนี้ให้เขาระวังเรื่องของคำพูดเหมือนกันนะทั้งเรื่องงานแล้วก็ทั้งเรื่องหัวใจ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับ ให้เขาทำบุญถวายเทียนพรรษาแล้วก็ถวายของมีคมฝากระวังอุบัติเหตุหน่อยนะครับ
อืม
ค่ะ
นะคะ
จ้า
จ้ะโชคดีนะคะคุณแม่
ค่ะขอบคุณมาก
จ๋ามี
ครับ
ค่ะ
โอกาสพูดคุยกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มีตั้ง4คน
ค่ะ
4คน
เราเลิกเรายังไม่มีเลย
โอ๊ยเหรอคะอาจารย์ <laughs> ทำหน้าไม่เชื่อนะคะเอามาต่อกันที่
โอ้ทำหน้าแบบ อ้าว
SMS นะคะ4221606นะคะจากคุณจตุพรค่ะ เกิดวันที่31พฤษภาคมปีพศ14นะคะวันจันทร์เวลาประมาณ1ทุ่มนะคะ
ครับ
รับเนื้อหมูมาเร่ขายจะดีไหมคะเป็นเนื้อหมูสดเนาะ
คืออย่างนี้ถ้าถามว่า ถ้าเป็นลักษณะพวกงานซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยก็พอได้นะเพราะดาวพุธในดวงสวย แต่ว่าถึงขนาดที่แบบจะต้องเป็นทำธุรกิจจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยไม่เด่น แต่ที่ feel ตรงที่สุดเนี่ยลองดูพวกงานขายมืออาชีพนะพวกขายตรง
อืม
นะหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นธุรกิจโดยตรงถ้ารู้ ถ้ามีโอกาสถ้ามีความชำนาญพวกศูนย์ถ่ายเอกสารเนี่ย
ค่ะ อืม
ขายหนังสือสื่อสิ่งพิมพ์ศูนย์ถ่ายเอกสารเขาเล่มทำรายงานพวกนี้ดีหรือว่าถ้ามีความรู้ในเรื่องของ
ค่ะ
ธุรกิจอุปกรณ์สื่อสารนะแต่ถ้าไม่รู้ก็เป็นลักษณะซื้อมาขายไปพอได้ไม่ต้องลงทุนเองก็คือการเป็นคนกลางและกินส่วนต่างพวกนี้พอใช้ได้พอใช้ได้
ค่ะ จ้ะมาที่ท่านต่อไปเลยค่ะ จากคุณนิดนะคะเกิดวันที่4ธันวาคมปีพศ20วันอาทิตย์นะคะเวลาก่อน11โมงเช้านะคะแต่ฟ้าสว่างแล้วเนาะ
ครับ
ถามเรื่องความรักสุขภาพแฟนตกงานค่ะ
ต้องดูดวงแฟนนะเนาะแต่ว่าของคุณ
จ้ะ
สุขภาพ ความรักสุขภาพ <coughs> คือในเรื่องราวของหัวใจในปีนี้ผมมองว่าถึงอย่างไรก็หนีกันไม่พ้นนะ แล้วก็ถึงมีความไม่สบายใจก็อย่าปล่อยให้มีบุคคลอื่นก้าวเข้ามาในชีวิตปีนี้เกณฑ์ความสัมพันธ์ใหม่ก็ไม่ค่อยดีถ้าเขามีปัญหาตกงานอยู่แล้วยิ่งต้องอยู่ข้างๆเขานะครับ
อืม ค่ะ
สุขภาพของคุณเนี่ยระบบภายในสตรีนะครับ ไตนิ่วกระเพาะปัสสาวะแม้กระทั่งคออักเสบเรื้อรังอีกกลุ่มหนึ่งเบาหวานทางเดินอาหารซีสต่อมน้ำเหลืองริดสีดวงจันเสีย
จ้ะ
สุกเสีย เล่นก่อน การทำบุญเสริมปีนี้ก็น้ำเลยนะ ซื้อน้ำปานะถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ครับ
จ้ะท่านต่อไปมาเลยค่ะ คุณเจมส์นะคะเกิดวันที่21พฤศจิกายนปีพศ32นะคะวันอังคารค่ะเวลาบ่าย 2:10 น.บ้านนะคะจะมีคนช่วยหรือเปล่าคะ
เป็นมนตรีมีไหม
มีค่ะ
นะเดี๋ยวผมแอบดูเรื่องเงินก่อนดาวการเงินก็พอผู้ใหญ่ครับลองดูพฤหัสเป็นสีและอยู่เรือนเงินในพื้นชะตาของคุณด้วยคือดวงเนี้ย
บ้าน
ทายแบบนี้ก็อย่าแบบประมาทหรือว่าใช้จ่ายเกินตัวนะเพราะว่าดาวการเงินนะมักจะได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือมีโชค ไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคนะในความหมายคืออาจจะเป็นโชคจากการช่วยเหลือก็ได้โดยเฉพาะจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ลองวิ่งเต้นดูครับปีที่แล้วเหนื่อยจริงๆในเรื่องของที่อยู่อาศัยเหนื่อยเรื่องการผ่อนก็ได้หรือว่าจะมีปัญหาอะไรก็สุดแท้แต่ละแต่เอาไปว่าตอนนี้จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแต่ปัญหาสภาพคล่องยังคงอยู่นะครับลากยาวจนถึงย่าง29นั่นแหละ
ค่ะ อืม จ้ะมาที่ท่านต่อไปเลยค่ะ
หลังวันเกิดฝากระวังอุบัติเหตุด้วยไปทำฟันขูดหินปูนซะ
นะจ๊ะคุณจตุพรนะคะเกิดวันที่5เมษายนปีพศ42วันจันทร์ 01:56 น.นะคะถามเรื่องของความรักโชคลาภเงินทองแล้วแฟนนะคะต้องโทษอยู่นะคะอาจารย์นะคะจะมีโอกาสได้กลับมาอยู่ด้วยกันไหมคะ
ตอนนี้ตรงกับวันของคุณผมถือว่าฟ้าสว่างในวันจันทร์นะคุณจตุพร
ค่ะ
ก็ คุณยังเป็นคนวัน อาทิตย์ในทางโหราศาสตร์นะครับ ก็ คือ อย่างนี้ ด้วยพื้นดวงก่อน ปัตตานีโยงมรณะ เกณฑ์ความรักก็อาจจะห่างกันมรณะแปลว่าห่างก็ได้นะ หรือไม่สมหวังก็ได้โดยเฉพาะในช่วงหลังวันเกิด
ค่ะ
ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย นะครับยิ่งเป็นกาลีด้วยเผื่อใจหน่อยละกัน
อืม ค่ะ
ผมใช้คำว่าเผื่อใจแต่เกณฑ์ความรักปีนี้ใจคุณยังอยู่กับเขา
อืม
นะใจคุณยังอยู่กับเขาแล้วก็มันอาจจะมีนะ อาจจะมีคนใหม่ๆก้าวเดินเข้ามาในชีวิตก็ได้ผมไม่ได้ยุว่าจะให้เปลี่ยนหรืออะไรแต่อย่างใด
ค่ะ
เพียงแต่ว่าก็เรียนให้ทราบว่าด้วยพื้นชะตาเป็นแบบนั้นเกณฑ์ความรักก็ต้องประคองให้ดีโดยเฉพาะในช่วงเลยผ่านวันเกิดไปแล้ว
ค่ะแล้วเงินทองโชคลาภล่ะคะ
ในเรื่องของเงินดาวศุกร์เป็นคนตอนนี้เสียทั้งงานเสียทั้งเงินด้วยนะถ้าคุณทำงานอยู่ก็ต้องระวังนะครับเกณฑ์การเงินก็เป็นกาลี
ค่ะ อืม
ของคุณ ปีจรนี้หมั่นตักบาตรถวายเพลพระไม่ต้องทำเยอะทำใหญ่
อืม
ทำให้ต่อเนื่องถ้าสังฆทานก็ขอให้เป็นสังฆทานสดครับ
ค่ะ จ้ะมาที่ท่านต่อไปเลยค่ะ จากคุณศักดานะคะเกิดวันที่ 23 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 33 นะคะวันจันทร์เกิดเวลา 18:30 น.นะคะถามเรื่องของเงินงานรับจ้างส่งของอยู่นะคะ
คืองานบริการ
อืม
นะครับ ถ้าเป็นระยะสั้นไม่ว่ากัน นะครับเพราะตอนนี้จริงๆแล้วเกณฑ์งานหรือแม้กระทั่งสภาพคล่องก็ไม่ค่อยดี อย่าให้ใครขอยืมเงินนะฮะมีโอกาสได้ทำทานด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือมากน้อยตามกำลังขอให้ทำแต่กลุ่มอาชีพที่โฉลกและเด่นที่สุดในพื้นชะตาคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพแต่ปีนี้ยังไม่ให้ลงทุนนะฮะเพราะเกณฑ์ในเรื่องของงานมันเสียทำบุญเสริมอย่างที่เรียน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะทะเบียนรถ2805ค่ะ
กันเหนียวหน่อยแล้วกันนะคู่หลังใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลข0ส่วนคู่หน้าราหูจันทร์เป็นคู่หนี้สิน
จ้ะ
แตะที่เลข8ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามีอีเมลด้วยนะคะท่านใดที่มีข้อความคำถามนะคะก็ถ้าสะดวกส่งมาช่องทางอีเมลได้นะคะที่ miracle_ch@hotmail.com นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับ